วันนี้ช่องณิชาอินฟินิตี้จะมาลุ้นฟันน้ำนมซี่ล่างของณิชานะคะ กำลังจะหลุด
ซี่ที่หก
ซี่ที่หกแล้วเหรอคะ โอเคค่ะ ซี่ที่หกแล้วนะคะ ไหนคะ เหลือเยอะไหมคะ ติ่งนิดนึงเองใช่ไหมคะ อืม อืม เรามาลุ้นนะคะ จะใช้เวลานานแค่ไหนกับซี่นี้นะคะ กินเกี๊ยวเยอะไปหน่อยเหรอคะ ฟันหลุดเลยเหรอคะ
ใช่
ยังไง นะคะ
ไม่กล้า
ไม่กล้าเหรอคะ อึดใจเลยลูก อืม บิดไหมคะกล้าบิดไหม
ไม่เอาไม่กล้าบิดอ่ะ
ทำไมล่ะคะ
มันเจ็บอ่ะ
มันจะได้
ขนาดโยกมันยังเจ็บอ่ะ
เหรอ ทำไงดีพักไว้ก่อนไหมคะ ไม่พักแล้วทำไงอ่ะ ไหนยิงฟันให้ดูอีกทีดิคะ
ฮะ
ไหน อีกนิดเดียวเอง ข้างๆออกมาแล้วน่ะอีกซี่ที่หลุดออกมาละ อืมอีกนิดเดียวเนี่ยติดติ่งนิดเดียวเอง
ใกล้ละ เฮ้ย ใกล้ยังอ่ะ
ใกล้แล้วล่ะ
ก็จะ อยากให้เลยอ่ะ
พี่หมีให้กำลังใจนะคะ พี่หมีให้กำลังใจนะคะ ต้องบิดลูก
ต้องบิดอ่ะ
อืมต้องบิด อะไร บิดบิดลูกดึงไม่ออกลูก
ขนาดบิดยังไม่ได้นะ
บิดซ้ายบิดขวา
อยากดึงอ่ะ
เอาบิดต้องบิดซ้ายบิดขวาก่อนนะคะ โอ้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 พักก่อนก็ได้พักก่อนพักก่อน ไหน โอ้จิ้งจกให้กำลังใจ จิ้งจกร้องให้กำลังใจสู้ๆนะจะออกได้อีกนิดเดียวค่ะ
ไม่เอาหนูกลัว
ไม่ต้องกลัวลูกโอ้โถมันออกมาหมดตั้งหลายซี่แล้ว
เห็นไหม ใกล้หลุดแล้ว
ใกล้แล้วที่ลูก แม่ให้กำลังใจไม่ต้องกลัว
อยากดึงแต่ดึงไม่ได้อะ
ทำไมอ่ะ มันต้องบิดลูก ลองบิดสักครั้งหนึ่ง ลองดู
ไม่เอา
แล้วเดี๋ยวจะทำไงอ่ะ
หนูกลัวอยากให้หลุดนะว่าหนูกลัวหนูไม่อยากบิดอ่ะ
เอา ทำไงดีอ่ะ ดุนดุนไปเรื่อยๆ ดุนไปเรื่อยๆนะ อืม ดุนไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมันก็ออกเอง
อือหือเจ็บมาก ใจไม่เอาแล้วอ่ะ
มันเป็นยังไง
เจ็บอ่ะ เจ็บแบบเจ็บมากเลยอ่ะ ขนาดหมุนในนิดเดียวยังเจ็บเลยแม่ใครจะไปกล้าหมุนก็ไม่รู้
ทำไมอ่ะ
อยากให้หลุดอ่ะ
อยากให้หลุด
แต่มันหลุดไม่ได้
อ้าว
ทรมานอ่ะ ทรมานทรมาน เคี้ยวก็ไม่ได้อยากให้มันหลุดก็ไม่อยากอ่ะ ตั้งใจฮึบ
ย้อนเข้าไปไหม กดย้อนเข้าไปไหม
ไม่เอา มันออกแล้วนะแล้วมันเจ็บอ่ะ ทำไม หนูอยากให้มันมันหลุดแล้วแต่ว่ามันเจ็บอ่ะ แม่ มันเจ็บอ่ะ มันเจ็บอ่ะหนูอยากให้ตาย
มีขี้มูกไหลด้วย
มันออกอะหนูไม่อยากให้ให้มัน เจ็บอะหนูอยากให้มันออกแบบไม่เจ็บอะ
ไหนดูดิ ไหนดูดิ ดูทีดิ
ไม่อยากเอามือไปตาม
ให้แม่ช่วยดูให้ไหม
ไม่เอาอย่า
เอาไม่ดูไม่ดูไม่ดูอ่ะนอนดีๆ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 
อืม อืม เดี๋ยวดูดิ ดูดิ
ตาดู
อ่ะ อ่ะ
อย่าเอามือ
มองเห็นที่ไหนเรา
ไม่ไม่เอา
ให้ตาใส่แว่นตามองไม่เห็น
ไม่ได้แล้ว
ได้ไหม
เอากระดาษให้ตา
ไม่เอา ไม่
ไหนที่ไหน
ไหนซี่ไหนให้ตาดูดิชี้ดิ
อืมดูดิ
ไม่ อย่าพึ่งพี่ ทีนี้
จะหลุดแล้ว
เหลือเยอะไหม
ไหนตาตาสะกิดหน่อยดิไม่ตาไม่นิ้วเดียวนิ้วเดียวตาทำอะไรไม่ได้หรอก
มันจะหลุดแล้ว
ยังไหน
ดูให้ตานิ้วดูให้ตาลอง
ลองเขี่ยนิดเดียวเนี่ย
จะได้รู้
ไม่เจ็บหรอก
ไม่
แล้วไม่ต้องมันต้องทำหรอกให้มันหลุดเอง
ดู ยังไม่หลุดเราพรุ่งนี้จะหลุด อืมเออใกล้แล้ว ชาก็ดึงได้เนี่ย
ไม่กลัว
ดันดันเข้าไปดิ ดันเข้าไปดิดันเข้าไปข้างในดิ แรงแรง
ไม่เอากลัว เห็นไหม
เอาแล้วเหรอ
หา
ไหนดูดิ ใครทำให้
ตาทำให้
สรุปตาทำให้
อาเจ็บ
ไม่เจ็บตาทำไงให้
ตาทำดึงปึ๊ดเลย ดึงปึ๊ดออกไปเลย
ร้องไหม ได้ยินเสียงโอ๊ย เดี๋ยวนะหืม
กินลิ้นแล้ว
ไปที่ล่างไปไหน
อะไรบ้าง
ไปบนหลังคา
แม่เปิดที่ไหนได้ไหม
หายไปแล้ว
ไปแล้ว